หูตีตังเข้าบ้านเหมือนกันกะฮะเปิ้นนี่เอาหัวจับเบ้ยจับเหงาเฮานี่เอาหัวจับบ่จับยามบ่จับเดือนนักเกพ่องเนี่ยไอ้หยังมันต้องหูซ้ายหูขวาเฮ้ยกลายไปไกล <laughs> เออที่จมนี่นะสูคือว่าข้าเนี่ยก็เป็นห่วงสูคือว่าฮักสูนั่นเนาะสูกินข้าวแล้วว่า
มากินบ้านเนี่ยกะ
อ๋อ <laughs> ค่ะโอ้กับข้าวกับปลามีไปสองสามอย่างปลาทอดก็มี
มีอย่างกินก่อน
แกงเห็ดทอบก็มี <laughs> สูนี่นะมันดีอย่างเอี้ยเนี่ยผัวอีนั่นนะวันนั้นนะ
อืม
จะหาดีเนอะได้สตางค์มาบอกเฮ้ยเอามาให้เมีย สตางค์นี่นะโอ้โหกันเมียบัทวงเอาเนี่ยต้องได้สูสิ้นโอ้สิ้นเดือนมานี่เมียต้องได้แบมือ
อันเลยกะ
สูนี่มันดีดีดีค่ะตึงบ่ได้แบมือนะ
อืม
<laughs> ข้านี่ฮักสูยิ่งกว่าอย่างแก้วดวงตาดวงใจของข้าก่อนเนี่ยอืมสูนี่ดีแต่แต่
อืม